สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะพามา รักษาลูกไก่ตาเจ็บนะครับ ลูกไก่ตาเจ็บ ก็ เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ เกิดจากหวัดนะครับ ก็มีนะครับ เกิดจากพื้นสกปรกหรือว่าเกิดจากพยาธิไก่นะครับ เกิดจากพยาธิในตาไก่นะครับ ถ้า เราจะเตรียมไว้นะครับ วิธีการรักษาจะมีอยู่ นะครับ อันนี้จะเป็น ยาป้ายตานะครับนะครับ อันนี้ยา รักษาหวัดนะครับ นี่ครับยารักษาหวัด ใช้หยอดปากไก่นะครับ ไก่ตัวไหนเกิดจากตาบวมนะครับ ตาบวมเนื่องจากหวัดนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็น้ำเกลือครับ น้ำเกลือใช้ล้างตาครับนี่ครับ ก็มีทิชชู่หรือสำลีก็ได้นะครับนี่ครับ อันนี้คัตบัตรครับ นะครับ เราจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ จะเป็นน้ำเกลือใช้ล้างจมูกนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นน้ำเกลือครับ น้ำเกลือ เรามาทำกันนะครับ มันมีอยู่3ไก่ตาบวมเกิดจาก3สาเหตุนะครับ ที่ กล่าวไปข้างต้นเลยนะครับ เกิดจากหวัดเกิดจากพื้นสกปรก เหยียบพื้นแล้วเท้ามาเขี่ยตาตัวเองนะครับทำให้ตาอักเสบตาเจ็บนะครับ แล้วก็เกิดจากพยาธิไก่ในตาครับ ถ้าเกิดจากพยาธิไก่ในตาก็ ต้องให้ยาถ่ายนะครับยาถ่าย3วันติดต่อกันนะครับ แต่ว่าเราจะรักษาเบื้องต้นก่อนนะครับ ใช้ สำหรับไก่ตาบวมนะครับ เราอย่าปล่อยให้ไก่ตาเจ็บมากนะครับ บวมมากนะครับ ครับไก่ตัวนี้จะบวมข้างนึงนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ไข่นะครับ เป็นไก่ไข่สายมันเทครับบาพีมันล็อกครับตัวนี้ครับ นี่ครับ อายุ1 เดือนเราจำหน่ายตัวละ100 บาทนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเกลือครับ ใช้น้ำเกลือครับใส่ทิชชู่หรือสำลีนะครับนี่ครับ แล้วก็เรามาเช็ดตาไก่นะครับนี่ครับ มาเช็ดตาไก่นะครับ ให้ ไก่ตาสะอาดนะครับ นี่ครับ เช็ดตาไก่ครับ มองเห็นไหมครับ นะครับตาไก่นะครับนี่ครับ ตอนนี้ตาจะบวมหน่อยนะครับ เราสังเกตอาการตาไก่ตัวไหนแดงๆครับแดงๆเราทาเราต้องรักษาได้เลยนะครับ ไม่ต้องให้ไก่ ตาบวมมากนะครับ เราก็หาลังใส่ทิชชู่ไว้นะครับนะครับ กล่องใส่ทิชชู่ไว้นะครับ ตอนนี้ไก่เป็นหวัดด้วยนะครับนะครับ ตอนนี้ไก่เป็นหวัด ฝนตกช่วงนี้ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนะครับ ก็ เราต้องให้ยาด้วยนะครับ ต้องให้ยานะครับ เราดูตาม ฉลาก ข้างขวดยานะครับนะครับ ไก่เล็ก1หยดไก่รุ่น3หยดนะครับแต่ว่าตัวนี้เราใส่2หยดนะครับ ไก่อายุ1เดือนนี่2หยดนะครับนะครับ นี่ครับ พอครับ แล้วก็จะเอายาป้ายตาแล้วครับนี่ครับนี่ครับยานี่ครับ ป้ายแบบนี้ครับ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ประมาณ2วันถึง3วันก็หายแล้วครับ แบบนี้ครับ ถ้าเราเจอเร็วนะครับ ถ้า ข้างนี้ก็แดงๆหน่อยนะครับ ก็ใสเหมือนกันครับข้างนี้ครับ ครับ นี่เป็นไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่บาฮิมล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอรอดนะครับนี่ครับนี่ครับไก่คอรอดครับ ส่วนมากช่วงนี้ไก่จะเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัดเนื่องจาก ละอองฝนนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ตัวไหนเป็นหวัด ก็รีบแยกออกนะครับ ตัวไหนที่เป็นหวัดนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับทำ ตัวนี้เป็นถ้าเป็นสองตาเราก็ทำสองตานะครับนะครับ เช็ดไม่ต้องเช็ดมากครับ แล้วก็หยดเหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ยาตัวนี้ป้ายเราจะใช้ยาหยอดก็ได้ครับหรือว่ายาป้ายตาก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับเราจะ เราจะมาติดตามทุกวันนะครับ ครับ ที่เราทำไว้นะครับ ก็มีอยู่ 5-6 ตัวนะครับที่ อาการมีอาการครับ แต่ว่าเราก็ต้องแยกออกนะครับ เราก็ต้องสังเกตอาการไก่ตัวอื่นด้วยนะครับแล้วก็หายาป้องกันหวัดด้วยนะครับช่วงนี้ครับ มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เราจะมาติดตามกันดูกันนะครับนี่ครับทำไปเรื่อยครับทำทุก ตัวไหนเป็นก็ทำทุกตัวนะครับ ส่วนมากช่วงนี้ก็ตาบวมเกิดจากหวัดนะครับ เป็นหวัดแล้วทำไมตาบวมนะครับก็คือว่า ไก่เป็นหวัดแล้วหายใจไม่ออกนะครับหายใจไม่ออก หวัดก็เลยขึ้นตานะครับ ทำให้ตาบวมตาอักเสบได้นะครับ ยาแก้หวัดตัวนี้ก็60 บาทครับ แล้วก็ยาป้ายตาตัวนี้จะดีนะครับยาป้ายตาเนี่ยก็60 บาทไปหาซื้อได้ครับตามร้านขายยาไก่ ขายยาสัตว์ทั่วไปนะครับมีนะครับ อยู่อุบลเราก็อยู่ข้างราชเวศนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็รอติดตามผลนะครับ ทำให้ดูนะครับมีอยู่ 5-6 ตัวนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ อย่าให้เป็นมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแดงๆตาแฉะครับตาแฉะแล้วก็ทำไปนะครับตัวนี้ก็เป็นไม่มากครับ นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ครับ เราจะมาติดตามผลดู เราจะมาติดตามผลกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะมาติดตามผลกันทุกวันนะครับ ว่าไก่จะตาดีขึ้นไหมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่องของเราเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับโทรมาที่ 0621476594 หรือว่า 0987619127 นะครับ มีทั้งลูกไก่บ้านแล้วก็ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ มีบาพีมัดล็อกแล้วก็โรดไอแลนด์เรดอเมริกานะครับ แล้วก็ไก่คอร่อนก็มีนะครับ ลูกไก่คอร่อน ไก่คอร่อนนี่อยู่บ้านเพื่อนเรานะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลสวัสดีครับ